ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับแอดมินเพจ Volvo เมืองพิจิตรอีกครั้งหนึ่งนะครับผม วันนี้ตื่นแต่เช้านะครับผม เพื่อที่จะมาถ่ายนะครับผม คุณปู่นะครับผมไวคลาสสิกคันนี้นะครับผม สองหกสี่ gl สองจุดเจ็ด คันนี้นะครับผม ให้ทุกท่านที่หลงไหลในรถยุโรปสไตล์คลาสสิกนะครับผมได้เห็นว่า รถ Volvo นะครับผม ทุกคันนะครับผม ไม่ว่าจะเป็น หนึ่ง ซี ซี นะครับผม หรือว่า สอง ซี หรือว่า สอง ซี ซี ครับผม หรือว่า สองหกสี่ คันนี้นะผมก็ ถ้าได้บูรณะหรือว่าได้อาบ หรือว่าได้ตกแต่งใหม่ก็จะมีความสวยงามและคลาสสิกไม่แพ้กับค่ายอื่นนะครับผม ขออภัยนะครับผมเพราะว่าเมื่อกี้นะครับผม มีธุระต้องพูดคุยครับเลย stop วิดีโอไว้นะครับผมอ่ะคันนี้นะครับ วันนี้ตื่นแต่เช้าผมถ่ายรีวิวนะครับผมกับ อากาศที่กำลังเย็นสบายนะครับผม ตอนนี้ผมที่ทับคอก็ ผมยี่สิบเอ็ดองศานะครับผม ที่ทับคอนะครับผมอาจจะไม่ค่อยชัดเจนนะครับผม ก็ขออภัยนะครับ ก็ นะครับผม ก็จะเห็นได้ว่าคันนี้นะครับยังคง ความสวยงามของคิ้วเลสนะครับผมขอบเลส ไม่ว่าจะเป็นกันชนนะครับผมคิ้วเลสตั้งแต่ หน้ารถนะครับผมจนถึงท้ายรถนะครับ แล้วก็กระจกมองข้างยังเป็นของเดิมแท้นะครับผม แต่เครื่องนะครับ เครื่องไม่เดิมนะครับผมวางเครื่องวางเครื่องเจมาแล้วนะครับผมเพราะว่าทุกท่านก็คงจะรู้นะครับผมว่าเป็นรถยุโรปเนี่ย ถ้ายังเป็นเครื่องเดิมเนี่ยจะมีปัญหาจุกจิกค่อนข้างเยอะนะครับผม ก็เจ้าของเก่าเขาเลยตัดสินใจทำการวางเจนะครับผม คันนี้นะผมก็ จะมาพามาดูรอบคันก่อนนะครับผม อันนี้ยังเป็นแม็กเดิมอยู่นะครับ ก็จะเห็นนะครับว่า Volvo ครับผม ไม่ว่าจะเป็น หนึ่ง ซี ซี สอง ซี ซี หรือว่า สองหกสี่ คันนี้ผมจะมีค่อนข้าง body ที่ขนาดยาวมาก กว้างนะครับ ยอมรับเลยว่ากว้างมากนะครับผม นะครับ ก็ นะครับผมแอดมินยอมรับเลยครับว่าคันนี้โดนโดนใจมากครับผมเพราะว่าด้วยความที่ว่าสีเขายังไม่ไม่มีการเสียหายมาก แล้วก็ นับว่าคิวเลสยังอยู่สมบูรณ์ครบหมดนะครับผม แล้วก็ทุกอย่างเนี่ยยังค่อนข้างอนุรักษ์ของเดิมไว้ครับคันนี้แอดมินจะเปิด ข้างล่างข้างข้างหลังนะครับ ข้างคนขับให้ได้เห็นนะครับผม นะครับ ครับว่าเบาะหลังนะครับก็มีย้วยบ้างนะครับ กระเป๋าหลังก็ย้วยบ้างตามกาลเวลานะครับผม แต่ยอมรับเลยนะครับว่าข้างหลังเนี่ยข้างหลังเบาะเห็นไหมครับค่อนข้างจะกว้างมีเนื้อที่ในการวางสิ่งของเครื่องใช้นะครับผม Volvo เนี่ยจะเป็นเบาะหนังซะส่วนใหญ่ครับผมเพราะว่าเขาเน้นการ การที่ว่าเขานั่งแล้วต้องรู้สึกสบายนะครับผมแล้วก็ปลอดภัยทุกครั้งที่ใช้ Volvo นะครับ นะครับผม Volvo เนี่ยนะครับผม gen ก่อนๆนะครับยังจะเป็นเอ่อ เขาเรียกว่าอะไรล่ะแอดมินว่าที่ไว้ เอ่อพนักพิงของของศีรษะแล้วนะครับผม ก็จะเป็นนะครับอย่างนี้ แต่มันไม่แข็งนะครับผมแอดมินนั่งทีไรนะครับว่าจะเป็นรุ่นก่อนหรือว่ารุ่นใหม่นะครับแอดมินก็ว่ามันก็ เอ่อเวลาเอาศีรษะไปสัมผัสก็รู้สึกนิ่มสบายครับ เบาะค่อนข้างใหญ่นะครับผมเบาะก็มีริ้วรอยบ้างตามกาลเวลานะครับผมปกติแอดมินจะเป็นคนเช็ดนะครับผมแต่ว่าเนื่องจากว่าช่วงนี้เนี่ยเอ่อ ยอมรับเลยว่างานโรงเรียนค่อนข้างเยอะนะครับผม ไปเช้านะครับกลับมืดเลยนะครับผมก็ ไม่ค่อยได้มีเวลาครับผมแต่ก็จะหาเวลาวันว่างๆอย่างนี้นะครับมาเช็ดมาทำความสะอาดมาถ่ายให้ทุกคนได้เห็นนะครับผม เพราะว่าทุกคนก็รู้นะครับผมว่างานเราเนี่ยเต็มอู่ ไม่เว้นวันเลยครับผมทั้งเคสหนักหรือว่าเคสมาเร็วไปเร็วหรือว่าเคสที่ต้องจอดทิ้งไว้ สองสาม วันนะครับผม ก็หลายเคสอยู่เหมือนกันนะครับผมคราวนี้แอดมินจะลองนั่งเบาะหลังนะครับ ห้องโดยสารเนี่ยกว้างมากแอดมินแทบไม่ต้องเอ่อก้มศีรษะลงเลยนะผมเวลาเข้ารถเพราะว่ายอมรับเลยว่ารถเนี่ยดูเหมือนเตี้ยแต่ถ้าเราเข้ามาเนี่ยมันจะยาวและกว้างนั่งสบายมาก นะครับ ข้างหน้าซื้อข้างหน้าเนี่ยยังเป็นของเดิมนะส่วนใหญ่นะผมก็จะมีดัดแปลงมาเพียงแค่เทป นะครับบางส่วนเดี๋ยวตรงนี้เรามาเก็บรายละเอียดใหม่ได้ผม แล้วก็คันเกียร์นะผมที่แอดมินบอกว่าไม่ใช่เป็นของเดิมครับเป็นของเจ ครับผม พวงมาลัยเนี่ยแอดมินก็ตกใจมากว่ามันใหญ่มากนะครับผมแต่ว่าพอลองขับไปขับมาแอดมินก็เข้าใจนะว่าถึงมันจะใหญ่เนี่ยแต่วงเลี้ยวในการกลับรถเลี้ยวรถนะครับ Volvo เนี่ยทำมาเอ่อพอดีนะครับสมส่วนทำมาค่อนข้างตีวงได้มีตีวงแคบครับ แล้วก็นะครับผม ส่วนสวิตช์ตรงนี้นะครับผมหลายคนคงจะถามว่ามันคือสวิตช์อะไรบ้างนะครับผมที่มันดูเหมือนเครื่องบินนะครับผมไอ้ตรงนี้ แอดมินก็ยังหาคำตอบได้หมดนะครับรู้แต่เพียงว่าบางสวิตช์เนี่ยมันเป็น เอ่อ เป็นตุ่มนะครับผม รถกระจกบานคู่หน้านะครับผมฝั่งข้างคนขับแล้วก็ ฝั่งคนขับนะครับ อ่าเราจะเห็นได้ว่าตุ่มมีตุ่มสตาร์ทนะครับผมเพราะว่าเนื่องจากว่า ไดเขามีปัญหาก็เลยทำการต่อตุ่ม ไดต่อตุ่มสตาร์ทเลยนะครับผม คอนโซลกลางก็จะเป็นสไตล์เล็กๆอย่างนี้นะผม คนสมัยก่อนอาจจะยังไม่ค่อยคิดว่าการเอาของไว้เกะกลางนะผม มันสำคัญมากนะผมก็เบรกมือจะค่อนข้างยาวมากนะครับ มือเปิด ถ้าเป็นเด็กรุ่นใหม่มานั่งก็คงจะงงอยู่เหมือนกันนะครับสักพัก หลังคานะเป็นหลังคาหนังนะครับ แอดมินก็จะพยายามถ่ายทุกคนเห็นว่ามันเป็นลายหนัง มีริ้วรอยบ้างตามอายุไขนะครับผม มีทุนทรัพย์แอดมินก็จะทำการให้เขาขัดนะครับขัดหนังเช็ดหนังให้ใหม่นะครับผมแล้วก็เก็บรายละเอียด ให้มันเงาเหมือนรถใหม่เลยนะครับผม อันนี้ก็เป็นไฟคู่ตัวเลยครับผมไฟ ในห้องโดยสารนะครับผม แล้วก็ เราจะเห็นได้นะครับว่า Volvo เนี่ยจะไม่ทิ้งเอกลักษณ์เขาเลยนะครับผม นั่นก็คือนะครับผม การที่มานั่งทีไรเนี่ยเรารู้สึกว่ามันไม่เมื่อยนะครับผม มันรู้สึกสบายนะผมนั่ง นั่งในรถเนี่ยตอนนี้แอดมินถึงแอดมินไม่ได้สตาร์ทผมแต่ไม่รู้ว่าด้วยอากาศที่เย็นสบายหรือเปล่านะครับผมก็เลยทำให้รู้สึกว่า นั่งยังไงมันก็ ไม่เครียดไม่พะวงนะครับผม มันรู้สึกว่าเราได้ผ่อนคลายกับรถคันนี้นะครับผม บางคนถามว่าแอดมินยังวัยรุ่นทำไมไม่ไม่หลงไหลไม่ขอ ไม่หลงไหลรถรถวัยรุ่นหนุ่มๆหรือว่ารถรุ่นใหม่นะแอดมินมองว่ารถรุ่นใหม่เนี่ย บางทีก็ดีนะครับแอดมินก็ชอบรูปลักษณ์หรือว่าเทคโนโลยีที่เขามานะครับผมแต่แอดมินมองว่ารถรุ่นอย่างนี้นะครับผมมันน้อยคนแล้วนะครับที่จะเป็นเจ้าของและครอบครองและบูรณะนะครับให้เขาเนี่ย มีรูปลักษณ์นะครับผมแล้วก็ จะพูดยังไงดีครับก็คือ ถ้าเปรียบเหมือนคนก็คือยังให้แข็งแรงได้นะครับผมแอดมินมองว่าคนที่สามารถทำให้รถตระกูลอย่างนี้รุ่นนี้นะครับผมหรือว่าในปี ที่เขาได้กำเนิดมาผมจนถึงปัจจุบันนี้นะครับถ้าเขาทำให้มันเหมือนใหม่ได้เนี่ยแปลว่าคนคนนั้นเนี่ย ต้องค่อนข้างที่จะรักและหลงใหลอยู่แล้วนะครับผมแอดมินเลยมองว่ามันเป็นเฉพาะกลุ่มนะผม ก็ รถอย่างนี้นะผมประมาณนี้แอดมินลองขับไปธุระข้างนอกก็ยอมรับเลยว่าทุกคนมองหมดนะครับไม่รู้ว่ามองที่มันเก่าหรือว่ามองเพราะว่าอะไรหรือเปล่านะครับผมแต่รถก็หลบๆให้กันเยอะอยู่นะครับผม ก็ เปิดก็แค่ดันถอยหลังมานะครับผม ห้องโดยสารหลังเนี่ยค่อนข้างกว้างนะครับผมแล้วก็ คันแล้วก็ข้างหน้าเนี่ยแอดมินยอมรับเลยว่าเมื่อวานนี้นั่งขับ ก็ไม่เหนื่อยนะครับผมก็ถือว่าเพราะปกติเนี่ยแอดมินจะขับรถของยุโรปค่ายอื่นแต่ขอไม่เอ่ยแล้วกันนะครับ ขับไปแค่ทำธุระไม่กี่สิบโลเนี่ยครับก็รู้สึกว่ามันก็ปวดหลังนะครับผมไม่เข้าใจว่าเบาะเขาทำมาเหมือนรถสปอร์ตหรือเปล่าอะไรยังไงนะแต่แอดมินมองว่าแอดมินเน้นความที่ว่ามันนั่งสบายดีกว่านะครับผมสปอร์ตเอาไว้ที่หลังนะครับ คราวนี้เราก็จะมา ไปชมข้างหน้ากันบ้างนะครับผม มันจะมีเสียงรบกวนบ้างนะเพราะจากแอดมินขยับตัวครับผม บางคนก็บอกว่าทำไมแอดมินไม่ซื้อกล้องดีๆหรือว่าหาคนถ่ายให้นะครับก็เราต้องทำความเข้าใจก่อนนะครับเพราะว่าช่างศักดิ์เขา ต้องเคลียร์งานหน้าอู่ด้วยนะครับผมแล้วก็ช่างหนึ่งนะครับผมพี่ชายของแอดมินนะครับเขาก็ค่อนข้างที่ต้องทำงานอะไรด้วยนะครับผมเพราะเนื่องจากว่าตอนนี้ แม่ของแอดมินหรือแฟนของช่างสั่งเนี่ยไปบวชนะครับผมไม่ได้บวชโกนหัวบวชบวชแบบถือศีลนะครับผมที่ วัดเอ้ยขออภัยครับที่สำนักปฏิบัติธรรมนะครับผมก็แอดก็พี่ชายแอดมินเลยต้องค่อนข้างดูแลเรื่องการกินการทำอาหารนะครับผม กระจกข้างเนี่ยแอดมินตอนแรกมองว่ามันจะมองเห็นได้ชัดเหรอครับพอเมื่อวานนี้ลองขับไปแล้วปรากฏว่ามองได้ค่อนข้างดีเหมือนรถรุ่นใหม่เลยนะครับผม คราวนี้แอดมินก็จะมาเปิด เปิดข้างหลังปึ๊บ คราวนี้เรามาชมข้าง ฝั่งเบาะคนขับกันบ้างนะครับผม ก็จะเห็นนะครับว่ามัน เป็นหนังซะส่วนใหญ่ ห้องโดยสารนี่กว้างรถยาวมากนะครับผม ถ้าจอบเทียบกับรถรุ่นใหม่ๆนะครับที่เป็นของอย่างเบนซ์นะครับผมขอเทียบเลยแล้วกันนะเบนซ์บางคนบอก เบนซ์เนี่ยนะครับผมบางคนเนี่ย ซื้อตระกูล C มาแล้วบอกมันไม่นิ่มคุณต้องเข้าใจก่อนนะครับว่าตระกูล C ของเบนซ์เนี่ยเออเป็นตระกูลที่ พูดง่ายๆคือรถวัยรุ่นเขาใช้กันนะครับผมว่ามันเพราะว่าเขาว่า body มันเล็กมันกระทัดรัดมันดูโฉบเฉี่ยวนะครับผม แต่ถ้าเป็นเบนซ์ที่แอดมินถ่ายลงเมื่อวานนะครับผมที่ว่าคุณลูกค้าเนี่ยเขียนรายการมาเลยนะครับผม ก็อันนี้ก็จะเป็นเบนซ์ W ครับ เป็นรหัส ดับเบิลยู หนึ่งสองสี่ นะครับผม อี สองสองศูนย์ นะครับผมวันนี้ก็โช้คคู่หลังมาแล้วนะครับผมผ้าเบรกมาแล้วก็วันนี้ก็เตรียมถอดล้อนะครับขึ้นแม่แรงแล้วก็ถอดผ้าเบรกกันนะครับผมอ่ะ ไม่รีวิววอลโว่จะหลุดเป็นเรื่องเบนซ์สักครั้งนะครับขออภัยด้วยนะครับผม ก็ นะครับผม ก็คราวนี้มาดูตรงหน้าใหม่หน้าปัดนะครับผม ฝั่งนะครับผมซ้ายสุดที่เราเห็นก็คือเด่นชัดเลยคือความเร็วตรงกลางก็คือวัดรอบนะครับผมถัดมาก็คือความร้อนนะครับผมถัดมาก็คือน้ำมันนะครับ แอดมินเนี่ยก็ตอนแรกว่าจะแปลนะครับผมเพื่อให้ทุกคนได้รู้ว่าไฟตรงไหนมันแสดงหมายถึงอะไรนะผมแต่ว่า โอ้โหการบ้านก็การบ้านนะผม <laughs> ก็เลยไม่ได้ทันแปลนะผมแต่ก็จะอธิบายคร่าวๆนะครับว่าเรือนไมล์เขามีอะไรบ้างนะครับผมแล้วก็คราวนี้นะครับผม Volvo เนี่ย แน่นอนละรถยุโรปส่วนใหญ่นะครับตุ่มเปิดไฟอยู่ตรงนี้ครับผม ตรงนี้เลยครับ เด่นเลย จะไม่เหมือนรถนะครับฝั่งเอเชียญี่ปุ่นนะครับผมก็จะหมุนเอานะครับแต่ยุโรปก็จะนิ่งแล้วก็ Volvo เนี่ย แน่นอนละครับนาฬิกา หนึ่งสี่สี่ที่แอดมินเคยรีวิวนาฬิกาเขาและภายในจะเป็นไม้แต่อันนี้เป็นหนังนะครับผมแอดมินก็ยอมรับว่ามันค่อนข้างจะสวยงาม นะครับผมคนสมัยก่อนเนี่ยแอดมินไม่รู้เขาเขาคิดยังไงนะดีไซน์รถได้ถือว่าไม่ต่อให้มันผ่านมากี่ปีกี่ปี ถ้าคุณดูแลมันดีๆมันจะดูไม่เก่าเลยนะผมแอดมินก็ยอมรับในดีไซน์ของเขามากนะครับผม แล้วก็เราจะสังเกตรถยุโรปส่วนใหญ่นะผมไม่ถ้าไม่เป็นลายไม้จะเป็นลายหนัง นะครับ และหนังของเขาเนี่ยจะค่อนข้างสวย แค่แอดมินเช็ดนะครับผมเช็ดแรกๆเนี่ยมันเงามาก แต่เนื่องจากมันกลางคืนแล้วนะครับ และกล้องแอดมิน ค่อนข้างที่จะถ่ายกลางคืนไม่ค่อยสวยนะครับ ก็เลยไม่ได้ถ่ายไว้ ว่ามันเงาสวยขนาดไหนนะครับ ตอนแรกนะครับที่แอดมิน ขึ้นมาบนรถแอดมินงงมากนะครับว่าสวิตช์อะไรเป็นอะไรนะครับผมหลังๆก็เริ่มเริ่มจับได้แล้วว่าอ๋อตรงไหนเป็นตรงไหนนะครับผม ก็ เริ่มเข้าใจนะครับต้องทำความเข้าใจเขาไปเรื่อยๆนะครับผม ก็นะครับผม เราจะเห็นได้นะว่ามัน มันค่อนข้างจะมีความ เป็นเดิมมากนะครับผมไม่ว่าจะเป็นบางหน้านะครับยังเป็นลายหนังเลยนะครับผมถ้าทุกคน แอดมินก็พยายามถ่ายให้เห็นที่สุดนะครับผมยังเป็นลายหนังอยู่เลย นะครับ คลิปนี้อาจจะกินเวลาบ้างนะครับผมบางคนก็อาจจะกอหรือว่า ดูผ่านๆแอดมินก็ไม่ว่านะครับผมแต่ถ้าใครเนี่ยที่ไม่เคยเห็นแล้วเป็น ใช้คำว่าบุคคลที่ชอบนะครับผมในรถยุโรปสไตล์คลาสสิกนะครับผมก็แนะนำให้ดูสักหน่อยนะครับผม แล้วก็ นะครับผมพวงมาลัย Volvo นะครับผมก็จะ หนึ่งสี่สี่ก็ใหญ่อย่างนี้เลยครับ นะครับผมแล้วก็ตรงพวงมาลัยก็จะเด่นเลย Volvo gl นะครับผมมือเปิดนะครับผมเป็นอย่างนี้เลยนะครับ และแอดมินดึงไม่สุดนะครับก็กลัวนะว่ามันจะหลุดหรือเปล่าแต่ความจริงมันต้องดึงแรงนิดนึงครับคราวนี้แอดมินจะพาไปดูห้องเครื่องนะครับผม อ่าจะได้ยินเสียงกึ้งนั่นแหละครับฝาโปร่งเปิดแล้ว คราวนี้มาดูห้องเครื่องกันดีกว่า นะครับผม กระจังไฟหน้าเดิมหมดนะครับผมไม่มีส่วนไหนเสียหายเลย รถยุโรปฝาโปร่งเปิดกว้างได้นะครับผม ไขคันนี้ไม่เก้าสิบองศา วางเจมาแล้วนะผมเก็บรายละเอียด ค่อนข้างดีรถดีมาเลยนะผม ครับผม นี่เป็นเพจนะครับผมของคู่ตัวรถมานะครับ เราได้เห็นได้ว่านะครับผมก็จะเป็นรูปแบบแบบนี้นะครับ บางคนเนี่ยถามว่า รถรุ่นเก่าๆเนี่ยเราต้องกลัวเรื่องอะไรไหมก็ ก็ต้องมีบ้างครับอย่างคิวเลตคันนี้ก็ค่อนข้างที่จะหาซื้อยากแล้วนะผมก็ เราก็ต้องระวังด้วยนะผมบางทีการใช้รถใช้ถนนเนี่ย เราไม่ระวังเขาเขาก็อาจจะ ไม่ทันระวังเราเหมือนกันนะครับผม อันนี้แอดมินก็จะสตาร์ทให้ดูนะครับว่าเครื่องเขาเนี่ยยังดีขนาดไหนนะครับ ปิดกุญแจ ไฟขึ้นโชว์แล้วนะครับผม ไม่ต้องตกใจนะครับ <laughs> คราวนี้แอดมินก็จะกดปุ่มสตาร์ท อ่าเครื่องเนี่ยค่อนข้างถือว่า เดินดีในระดับหนึ่งนะครับผม ถือว่าเดินดีในระดับหนึ่งเลยนะครับสตาร์ทติดง่ายครับผมไม่งอแงเลยนะครับผม ก็ Volvo เนี่ยนะครับผม แอดมินเนี่ยปลาบปลื้มเลย คือหนึ่งที่แอดมินชอบ Volvo นะครับผมชอบค่าย Volvo ดีกว่านะครับผม นั่นก็คือ หนึ่ง เบาะเขาเนี่ย มันนั่งแล้วมันรู้สึกว่า เรานั่งไปปุ๊บเนี่ยมันรู้สึกสบายมาก นะครับผม สบายจนแบบว่า บางทีเนี่ยจะเผลอหลับครับผม แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับผม Volvo เนี่ย เขาทำรถมา ค่อนข้างที่ว่าผ่านมากี่ปีก็ช่างครับ body body เขานะครับผม body รถเนี่ยจะไม่ค่อนข้างที่จะผุ นะครับผมอาจจะไม่เหมือนบางค่ายนะผมที่บางคนเนี่ย ถ้าเป็นช่างด้วยกันนะครับแล้วขึ้นแม่แรงเนี่ยมันจะผุ นะครับผมต้องมองหาจุดขึ้นแม่แรงนะครับให้ดีๆนะครับผม ครับ แล้วก็อีกอย่างนะ Volvo เนี่ยเขาจะเน้นลายหนังกับลายไม้มากครับผม อย่างที่แอดมินเคยนั่งและสัมผัสมาคือ เอส แปดสิบ นะครับคันนึง อันนั้นจะเน้นลายไม้นะครับผมเพราะว่าเป็นรถปีใหม่เริ่มใหม่เลยนะครับผมแต่รถรุ่นเก่าเนี่ยนะครับอาจจะใช้คำว่ารุ่นเก่าดีกว่ารุ่นคลาสสิกนะครับก็ยังจะเป็นลายหนัง ซึ่งค่อนข้างจะ ส่อส่องถึงว่าดีไซน์สมัยนั้นนะครับผม การใช้หนังมาทำเป็นภายในรถเนี่ยถือว่ามีรสนิยมค่อนข้างที่จะดีนะครับผมเดี๋ยวมินจะลดกระจกให้ดูนะครับ น่าจะสวิตช์ตุ่มนี้นะครับผมแต่แอดมินจำไม่ผิด อ่าใช่ด้วยนะครับผมกระจกฝั่งนี้นะครับผม แอดมินจะเอาขึ้นนะครับผม แรกๆแอดมินก็ไม่รู้เลยครับกดมั่วครับผมก็ ถ้าบางท่านไม่เข้าใจยังไงก็สอบถามมาที่เพจได้นะแอดมินพร้อมให้คำตอบนะครับผมเผื่อบางท่านมีรถรุ่นเดียวกันหรือว่ารถ รุ่นใหม่กว่าแล้ว ภายในเขายังเป็นตุ่มแบบนี้แอดมินพร้อมที่ให้คำปรึกษานะครับ บางครั้งเนี่ยบางคนทักมาในข้อความเพจ เอ่อที่แอดมินบางทีไม่ไม่ทันไม่ไม่ได้ตอบเร็วนะครับบางทีแอดมินต้องขออภัยเพราะว่าบางที ทักเข้ามาในช่วงผมในในช่วงที่แอดมินกำลังเรียนอยู่ก็ตอบมากไม่ได้ครับเราโดนยึดโทรศัพท์นะครับก็สำหรับคลิปรีวิวนะครับผมสองหกสี่นะครับ gl สองจุดเจ็ด คันนี้นะผมก็ บางคนก็อาจจะบอกว่าทำไมแกว่งกล้องไปแกว่งกล้องมาเพราะว่าเนื่องจากมันหนาวนะครับผมมือค่อนข้างที่จะแข็งไม่หน่อยนะครับผม ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจนะครับผม ไม่แน่นะครับอาจจะมีคลิปรีวิวค่ายของ บี เอ็ม กันบ้างนะครับผมเพราะว่าส่วนมากเนี่ยคลิปที่แอดมินถ่ายรีวิวเนี่ยก็จะมีนะครับผมมีไปแล้วนั่นคือเบนซ์นะครับผมเป็นหนึ่งเป็นเบนซ์ อี สองสองศูนย์นะครับผมเป็นตัวไฟตากลมแล้วนะครับผมก็ขายไปแล้วนะสำหรับหนึ่งค่ายแต่ Volvo เนี่ยน่าจะได้ประมาณสองรุ่นแล้วนะผมน่าจะเป็นหนึ่งสี่สี่คุณปู่หนึ่งสี่สี่แล้วก็ นะผมเป็นคุณปู่อีกคันนึงนะครับผมนั่นคือ Volvo 264คันนี้นะผม แล้วก็ฝั่งญี่ปุ่นก็จะมีไปสองคันแล้วก็คือ E-Car นะผมตัวประกอบนอกนะครับของช่างหนึ่งเขานะครับผมแล้วก็โตโยต้าไม้เจ็ดหลุมนะครับผมที่ตอนนี้ปล่อยไปแล้วนะครับผม นะครับก็ วันนี้ก็แอดมินเพจ Volvo เมืองพิจิตรก็ขอฝากเพียงเท่านี้อย่าลืมนะครับผมวันนี้แอดมินจะลงโพสต์กับความเคลื่อนไหวหน้าอู่นะครับผมสำหรับการวางเครื่อง บี เอ็ม สามหนึ่งแปดนกแก้วนะครับผมวาง short block เครื่องเดิมนะครับผมก็คอยกดกดไลค์นะครับผมวิดีโอ story เพจของเราด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้แอดมินเพจ Volvo เมืองพิจิตรก็ขอก็ขอฝาก <laughs> ขออภัยนะครับก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณมากครับ